สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่ม กรรชัยตอบแบบนี้หลังทนายตั้มแฉบังแจ็คถือปืนขู่อาฆาตออกมาแฉรัวๆว่าเป็นอุปโลกสำหรับบังแจ็คที่ออกมาอ้างว่ามีข้อมูลสำคัญในคดีแตงโมแต่โดนหนุ่ม กรรชัยแฉกลางจออีกทั้งทนายตั้มยังออกมาเตือนสติอีกนั้นล่าสุดทนายตั้มก็ได้ระบุว่าบังแจ็คใช้เพจปลอมโพสต์ขู่หนุ่ม กรรชัยพิธีกรคนดังโดยถือปืนในมือและข้อความขู่ว่าให้ระวังตัวให้ดีนั้นและล่าสุดหนุ่ม กรรชัยก็ได้แชร์โพสต์ทนายตั้มพร้อมระบุว่าพอจะทราบมาบ้างครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับผมโอเคครับโดยมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความเป็นห่วงและให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากด้านวันอยู่บำรุงได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าให้มันเข้าประเทศให้ได้ก่อนเถอะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ